สวัสดีค่ะ นักเรียนห้องเรียนหรรษาทุกคน
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ คุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู
ไหน เมื่อกี้นักเรียนทักทายคุณครูว่ายังไงนะคะ
สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะ คุณครู สวัสดีค่ะ คุณครู
อู้ลาล่า แบบนี้นักเรียนทักทายไม่ถูกต้องนะคะ คุณครูขอแก้ไขนะคะคำว่าคุณครูเขียนอย่างนี้ค่ะ ดูตามกระดานดำนะคะ คุณครู ไหน นักเรียนออกเสียงตามคุณครูสิคะ
คุณครูนะคะ
คุณครูคะ
คุณครูค่ะ
ดีมากค่ะนักเรียนทุกคนออกเสียงถูกต้องแล้ว
คุณครูคะ หนูอยากรู้ว่า คะ ค่ะ มันต่างกันอย่างไรคะ
มีทูค่ะครูขา
มีตรี หนูด้วยคนค่ะ
นักเรียนขา ก่อนที่คุณครูจะพูดคำว่ามีโฟ คุณครูขอชมเด็กหญิงเล็กที่ช่างสงสัย ถ้าอย่างนั้นวันนี้เรามาเรียนการใช้คำว่า คะ และคำว่า ค่ะ นะคะ เริ่มคำแรกคำว่าค่ะคำว่าค่ะเป็นคำที่ใช้ลงท้ายในประโยคบอกเล่า ประโยคตอบรับ และประโยคตอบคำถาม เช่น สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ รักค่ะ ไม่ชอบค่ะ เชิญค่ะ ทีนี้ครูจะถามว่านักเรียนจะใช้คำว่าค่ะอย่างไร
หนูก็ไม่ทราบค่ะ
หนูยังไม่รู้คำตอบค่ะ
ยังไงก็ได้ค่ะ
เก่งมาก นักเรียนตอบถูกหมดทุกคนค่ะ เราจะมาเรียนคำว่าคะกันคำว่าคะเขียนอย่างนี้ เป็นคำที่ใช้ในการลงท้ายประโยคคำถาม หรือใช้เรียกด้วยความสุภาพ เช่น ไปไหนกันคะ ดูได้ไหมคะ คุณคะเชิญทางนี้ ทีนี้นักเรียนจะใช้คำว่าคะอย่างไร
คำนี้ยากนะคะคุณครู
จะให้ตอบอย่างไรดีคะ
คุณครูอธิบายอีกทีได้ไหมคะ
เก่งมาก นักเรียนทุกคน ครูป้าป๊อกให้คะแนนเต็มนะคะ เฮ้ วันนี้ครูป้าป๊อกจะมาแถมอีกหนึ่งคำคือคำว่า นะคะ ซึ่งใช้บ่อยมากคำว่านะคะ เป็นคำที่ใช้กับประโยคบอกเล่า หรือการตอบรับ เช่น ขอบคุณมากนะคะ คิดถึงนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ครูขอย้ำนะคะว่า เราใช้แต่คำว่านะคะ ไม่มีนะคะ อันนี้ผิด ทีนี้นักเรียนจะใช้คำว่านะคะ อย่างไร
หนูก็จะใช้ทุกคำอย่างที่คุณครูสอนนะคะ
หนูชอบที่คุณครูสอนวันนี้มากนะคะ
หนูจะเอาไปสอนน้องที่บ้านด้วยนะคะ
เก่งมากค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ขยันเรียนกันมากนะคะ เย้ วันนี้เราได้เรียนคำว่าคะค่ะ นะคะ กันแล้ว นักเรียนอย่าลืมไปทำการบ้านกันนะคะ จนกว่าชั้นเรียนต่อไป สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
ขอบคุณและสวัสดีค่ะคุณครู
ขอบคุณและสวัสดีนะคะ คุณครู
คราวหน้าจะสอนอะไรคะคุณครู?